สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้เขาเป็นคลิป เป็นงานใหม่แล้วกัน ผมเรียกเป็นงานใหม่ดีกว่า <laughs> เพราะว่า เขาเรียกว่าคลิปอะไรนะ Facebook Watch นะครับ Facebook Watch ก็พอดีผมนี่จัดรถมาใหม่นะครับ ก็มีรถมาจอดคู่กันเลยนะครับ เป็น Isuzu Dmax Stealth นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า เกียร์แมนนวลหก สปีด ปี สิบเก้า นะครับ คันซ้ายนะครับ ราคา หกเจ็ดเก้า นะครับ เลขไมล์ อ่า สองหมื่น กว่านะครับ เดี๋ยวผมแอบไปดูก่อน นะครับ ราคา หกเจ็ดเก้า นะครับ ปี สิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน ราคา หกเจ็ดเก้า เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า Stealth คันนี้นะครับ สวยๆเลยเป็นสีดำ Highlander สี่ ประตู เกียร์แมนนวลหก สปีดนะครับ คันขวามือนะครับ เป็น Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Z Stealth เช่นกันนะครับ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น กว่าโลนะครับ ทั้งสองคันเลขไมล์ไม่ถึง ห้าหมื่น นะ นะครับ คันนี้ราคา หกเจ็ดศูนย์ นะครับ คันที่ทะเบียน สองสามหนึ่งเจ็ด เนี่ย ราคา หกเจ็ดศูนย์ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากออกรถนะ หรือหารถไปใช้งานนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กับผมนะครับ ศูนย์หกสองหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ก็พอดีผมอยากถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ว่าบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ใหญ่แล้วก็มีรถให้ท่านเลือกมากมายเลย Stealth ตอนนี้เราอัดมาเต็มเลยนะครับ เพราะว่าช่วงเดือนที่แล้วนี่ Stealth หมดร้านเลยนะครับ นะครับ มีทั้ง Revo นะครับ หรือจะเป็น All New Isuzu Dmax สี่ประตู Highlander โฉมปัจจุบันเราก็มีนะครับ ราคาเบาๆประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ มี Revo ก็มีนะครับ Stealth มี D-Max มีนะครับ Revo โฉมปัจจุบันเราก็มีนะครับ Mu X เราก็มีนะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจออกรถนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสองหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ กับผมนะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ สนใจคันไหนติดต่อได้เลยนะครับ มีคลิปรีวิวแยกทุกคันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวก่อนนะครับ ให้ดูกันสั้นๆนะครับ รถสวยคัดเกรดคุณภาพดีนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ครับ สวัสดีครับ